สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวกางเกงยีนรีวายมือสองรุ่น ห้าศูนย์แปด นะคะ สำหรับตัวนี้เป็นป้ายประเก็นเป็นป้ายหนังค่ะ งานรุ่น ห้าศูนย์แปด จะเป็นแบบซิปนะคะ และทรงของรุ่น ห้าศูนย์แปด จะเป็นทรงกระบอกตรงค่ะ ปลายขาเล็กนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบปลายขาเล็ก แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เรามาดูด้านในนะคะ สำหรับด้านในการเย็บจะเป็นการเย็บแบบรางคู่ค่ะ กระดุมมีการตอกตัวเลขนะคะ หมุดย้ำด้านในเป็นโลหะสีเงินค่ะ เรามาดูตรงป้ายแคร์ด้านในนะคะ ตรงป้ายแรกบรรทัดบนสุดจะบอกประเทศที่ผลิตกางเกงตัวนั้นค่ะ ป้ายด้านในก็จะบอกเกี่ยวกับวิธีการทำความสะอาดการถนอม เนื้อผ้าของกางเกงแต่ละตัวนะจ๊ะ ซึ่งรายละเอียดก็จะบอกในป้ายแค่นี้ทั้งหมดค่ะ ต่อไปเรามาดูป้ายสุดท้ายนะคะ ในป้ายสุดท้าย ก็จะบอกรุ่นของกางเกงและรหัสผ้าค่ะ และจะมีปีที่ผลิตแล้วก็เลขกระดุมนะคะ ซึ่งเลขกระดุมตรงนี้ต้องตรงกับกระดุมเม็ดบนสุดค่ะ สำหรับหมุดย้ำด้านในก็มีการทำเครื่องหมายของเครื่องหมายการค้าของบริษัทรีวายไว้นะคะ ต่อไปเป็นหมุดย้ำด้านนอกค่ะ หมุดย้ำด้านนอกเป็นโลหะสีโลหะทองแดงค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันจะมีการทำเครื่องหมายการค้าของรีวายไว้เหมือนกันนะคะ ส่วนกระดุมเม็ดบนสุดก็มีสัญลักษณ์ของรีวายเหมือนกันค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินบลูยีนค่ะ เป็นแถบแถบเรดตัว อี เล็กนะคะ ป้ายประเก็นเป็นป้ายหนังค่ะ ตรงป้ายประเก็นจะบอกรุ่น ห้าศูนย์แปด นะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู สามสอง แอล สามสอง ค่ะ ก็คือขนาดและความยาวของกางเกงตัวนี้ค่ะ ต่อไปให้ดูด้านในกางเกงนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ากางเกงรีวายตัวนั้นเป็นของแท้หรือว่าของปลอมนะคะ ให้เราพลิกดูตรงเป้ากางเกงค่ะ ให้สังเกตตรงตรงนี้นะคะ จะเป็นการพับเฉียงนะคะ จะไม่มีการเย็บปิด ถ้าเป็นการเย็บปิดให้สันนิษฐานเลยนะคะว่าเป็นของปลอมค่ะ สำหรับ รีวาย ห้าศูนย์แปด ของแท้ก็มีรายละเอียดประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามชมนะคะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบกางเกงยีนรีวายมือสองนะคะ สามารถติดตามทางช่องของเราได้นะคะ หรือติดตามทางเพจของทางร้านได้นะคะ ทางเพจของร้านชื่อยีนรีวายมือสอง by puvintage ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ